สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ต้องแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ วันนี้ก็ <laughs> มาที่เดิมอีกแล้วนะครับ โอ้เถ้าแก่เฮียนพนะครับ วันนั้นที่ผมพูดให้ฟังว่าเรื่องอรถมันหอนดังนะครับ ที่เปลี่ยนยางเส้นนี้ที่จริงยางมันก็เป็นจริง ๆอยู่แล้วแหละที่มันฉีกแล้วก็มันมันดังด้วย แล้วทีนี้มันเป็นจังหวะ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งคอมเมนต์เข้ามาท่านทำไมพูดแม่นจังที่ว่ารถผมมันดังที่ว่าเป็นลูกปืนนะครับ เป็นจริงๆด้วยท่านฝั่ง ฝั่งหน้าฝั่งขวานะครับ เสียเงินอีกแล้ววันนี้แต่เช้าเลยนะครับเข้ามาเถ้าแก่ให้แกเช็คดูแกบอกว่าลูกปืนฝั่งขวานะครับ ดีไม่ดีก็อาจจะเป็นฝั่งซ้ายด้วยก็ดูก่อน แต่ยางยังไม่ได้เปลี่ยนนะข้างหน้าเนี่ย ที่เปลี่ยนวันนั้นเป็นข้างหลังอ่ะเส้นหนึ่งอ่ะที่มันฉีก ตรงนั้นก็สมควรที่จะเปลี่ยนจริงๆด้วย วันนั้น เดี๋ยวพามาดูนะครับ ฝั่งทางขวานะ ไปดูกล้องกล้องหลังกันดิ อันนี้เป็นเถ้าแก่เครื่องอัดเองเลยนะครับ เนี่ย อัดอัด ตัวนี้ตัวเก่านะครับที่ถอดออก นะครับ ตัวแก่ไปเอาลูกปืนมาใส่นะครับ ต้องอัดนี่นี่เป็นเครื่องอัดนะครับ เดี๋ยวจะลองถามแกว่าเท่าไหร่นะครับ ไม่มีงานใช่ไหมพี่วันนี้ ไม่มีลูกค้านัดเหรอ
พี่มีงานแอร์
แอร์เหรอ
แอร์รถบ้าน
นี่ตัวใหม่นะครับ ลูกปืนนะครับตลับ นะครับ อันนี้ที่มันสึกนี่ก็เพราะว่าจระบีมันแห้งใช่ไหมพี่
อายุ
หมดอายุมันหมดอายุมันคน <laughs> เสียตังค์แต่เช้านะครับ วันนี้วิ่งรถได้เงินสี่ร้อยเติมน้ำมันไปสองร้อย ดันไปแล้วร้อยกิโลดันร้อยกิโลได้เงินสี่ร้อยถือว่าไม่คุ้ม เดี๋ยวพามาดู ดูล้อฝั่งนี้นะครับ แรกแรกแรกๆผมเกือบไปเปลี่ยนยางนะท่านนะ มาดูยางอ่ะยางมันก็ยังดีโอเคอยู่นะครับ มาดูยาง แล้วทีนี้อ่ะแล้วแล้วมันมันเรื่องสังเกตที่ว่ามันดังมันหอนขึ้นหอนขึ้นอ่ะผมเลยตัดสินใจ เข้ามาหาเถ้าแก่เมื่อวานเนี่ยนะครับ แล้วแกมาเช็คดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้นะครับ เนี่ย ยางมันก็ยังไม่ไม่ไม่ได้กินเลยนะปกติเลยนะครับ เนี่ยฝั่งนี้ฝั่งขวานะท่านนะ มองเห็นหรือเปล่ามืด แกเช็คดูแล้วนะครับ เครื่องนี่ปีละครั้งนะล้าง <laughs> ปีละครั้งนะท่าน <laughs> เปลี่ยนลูกปืนเท่าไหร่เท่าแก่
แปดร้อย
แปดร้อยนะครับลูกปืนหน้าข้างหน้าข้างหลังเห็นไหมเนี่ย ข้างหลังราคาเดียวกันไหม
ข้างหลังพันกว่าบาท
ข้างหลังพันกว่าบาทแพงกว่าใช่ไหม
ข้างหลังยกดุมเป็น
อ๋อข้างหลังยกดุมนะครับ
เอ บี เอส
อ๋อ เอ บี เอส นะท่านฟังไว้นะครับ ท่านที่จะซ่อมรถก็นั่นแหละครับอู่เฮียมานพเหมือนเดิมนะครับเข้ามาไม่ถูกก็โทรเข้ามาผมนะครับ แท็กซี่นะครับเป็นเอาติสนี่แหละใช่เนี่ย อ่านั่นแหละ แปดร้อยบาทนะครับ ก็คิดซะว่าซื้อยางใหม่เปอร์เซ็นต์แรกๆว่าจะไปใส่ยางเปอร์เซ็นต์นะครับเปิดไม่มั่นใจเราก็ต้องเข้ามาหาให้เถ้าแก่เขาเช็คดูก่อนว่ามัน เกือบไปนะเกือบไปเปลี่ยนยางก่อนเปลี่ยนยางนี่ก็ไม่หายก็ซวยอีกทิ้งยางทิ้งยางใหม่ตัวนั้นอีกเสียเงินสองสองเบิ้ลเลยแหละถ้าถ้าเป็นในแนว ดีนี่เข้ามา
ของใหม่ไม่มีเสียง
นะเอออย่างนี้สิ เนี่ยกลัวฝั่งซ้ายนี่มันหอนเข้าหากันหมดไงวันนั้นแต่วันแต่มันหอนแต่ทางขวาแน่นอนแหละที่ได้ยินที่เข้ามาพี่ เสียก็มาเสียช่วงจะจ่ายค่าบงค่าบ้านเนาะ สิ้นเดือนเนี่ย ก็รู้ๆอยู่ <laughs> ใส่เรียบร้อยนะครับ ก็ภาวนาให้มันเป็นข้างเดียวนั่นแหละถ้าสองข้างก็พันหกนะครับ <laughs> โอ้ย ตายตายตาย
พี่ เบรกลูกลูกลูกนี่เบรกหมดปะ
มีลูกค้าแท็กซี่นะครับเข้ามา
เบรกเบรกมันแบบสะดุดลูก
ซ่อมรถเหมือนกันนะครับ
เป็นที่แผ่นแผ่นแผ่นดินเหรอ
จะดูดยังไง
ไปสั่นใหม่อ่ะ
สู้ตีนเหรอเวลาแตะ
สู้ตีนเลยสู้ตีน
จานคด
เรียบร้อยโดนน้ำบ่อยหรือมันเป็น
ใช่ วิ่งร้อนมาโดนน้ำมันก็จ้า
วิ่งเจอบ่อยๆมันก็เป็นได้
ล้างก็เป็นมัน มันเป็นอยู่แล้วล่ะเราไม่รู้
เพราะเราวิ่งทุกวัน
เราไม่รู้ว่ามัน เป็นมาตั้งแต่ตอนไหน
นะครับ ฟังไว้นะท่านจานร้อนๆไปโดนน้ำบ่อยๆก็ทำให้จานคด
วิ่งไปแล้วแตะเบรกมันดุ้งสู้ตีนน่ะ
สู้ตีน
จานคด
ก็มีโอกาส
ต้องเคลียร์จาน
ครับ จานคดจานคด
วันนี้สามงวดแล้วเนี่ยไม่ออก
ทะเบียนรถพี่ทะเบียนรถอะไร
แปดแปดสี่ของพี่แปดสี่แปดแปด
แปดแปดสี่ แปดสี่แปดเนาะโอ้
เออเรียนเร็ว
โอ้ยตั้งแต่ได้มานี่ซื้อทุกงวดแต่ไม่ถูกสักงวด
ยังไม่ออกสักงวดนะ
ยังไม่วอกสักงวดเลย
แปดแปดมันไม่ได้ออกนานนะ
เออ แต่ก็ฝันบ่อยบ่อยวันก่อนนี่ก็ฝันว่ามันไหลไปชนเขา งวดนี้จะตามอีกดอกสักสองใบ <laughs> ซื้อไว้ อันนี้ยังไม่เป็นรอยใช่ไหมพี่เนี่ย
เป็นแล้วแต่มันยังไม่ดังแค่นั้นน่ะ
ฮะ
เป็นแล้ว
มันเป็นดังมันดังยังไง
นี่ก็แบบ
มันดังมันดังยังไง
ถ้าถ้าผ้าเบรกยี่ห้อนี้จะดังยาก
ดังเหมือนกันแหละอิดอิดอิด
เพราะผ้ามันนิ่ม ผ้ามันนิ่ม
เออ
แต่ถ้าไป ซื้อผ้าเบรกยี่ห้อค่ายแข็งๆอ่ะ
รถแท็กซี่แบบมันลายทุกเนี่ยจานเป็นเงี้ยทุกทุกคันแหละพี่
ฮะ อ๋อ
วิ่งประจำเราวิ่ง
มันเป็น
ใช้งานบ่อย
ที่มันเป็นรอยไม่ใช่นะที่รอยที่ผ้าเบรกมันกินใช่ไหมเนี่ย
ใช่
แข็งนะ เปลี่ยนปีละครั้งผ้าเบรกนี่ครับคนเดียว
จริงเหรอ
<laughs> ครับปีหนึ่งพอดีนะ ปีละครั้งน้ำมันเครื่องก็ปีละครั้ง <laughs> อันนี้พูดเล่นนะ
ไหวๆมากปีละครั้ง
<laughs>
ถ้าเดือนละครั้งยังโอเค
ของผมบางทีเดือนหนึ่งไม่วิ่งไม่ถึงหมื่นกิโลเลย อันนี้ ไวอยู่ อะไรนะว่าใหม่สิ
รับประกัน
อ่า
ตลอดอายุการใช้งานยกเว้นเฉี่ยวชน
เออ อะไรเนี่ย
อันนี้ไงปล่อยปล่อย
ที่พูดเนี่ย
ออยเกียร์
ออยเกียร์นะ
แปดพันห้า
พันห้า รับประกัน
ไอไฮบริดออโต้
ไฮบริดออโต้
ยกเว้นเฉี่ยวชนไปกระแทกอะไร
ยกเว้นเฉี่ยวชน ไม่ไม่ต้องกระแทกเอาประมาณนั้นใช่ไหม
เออ
รับประกันกี่ปี
ตลอดอายุ
เอออายุการใช้งานเนาะ
แปดพันห้า
โอเค
แปดพันห้าหรือแปด
แปดพันห้า
หรือแปดเก้า
ต่อรองกันได้เนาะ
ฮะ
ต่อรองกันได้ไหม
ไม่ลูกชายกูต่อไม่ได้
อ๋ออันนี้ของบอสใหญ่เขาทำใช่ไหมเนี่ย โอเค นะ
ถ้าอยากได้นะ
ของเฮียมานพนะครับถ้าท่านมาไม่ถูกก็นั่นแหละสอบถามผมทิ้งเบอร์ไว้ใต้ลิงก์ เสร็จแล้วนะครับ นั่งดูลูกพี่ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ
ตัวเหลืองอยู่
<laughs> อีกเนินได้สี่ร้อย สี่ร้อยก็โอ้ยเปลี่ยนยางใหม่ทำไมมันแตกไปยังว่าห้าร้อยเนี่ยโอ้ โหท่านเนี่ย ห้าร้อยเนี่ย มันแตก มันแตกเนี่ย เปลี่ยนวันนั้นแหละที่ผมลงคลิปให้ท่านได้ดูเนี่ย อะไรเนี่ย Oppo Dopo เนี่ย นะฟังดู แจ่มไหม
ทั้งเบรก
ฮะ
ทั้งสีก็เบรก
โอเคไม่เป็นไร
ก็จับ
ลอยนะครับ ถ้ามันดังก็อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องฝั่งซ้ายแล้วซะเนาะ แต่ฝั่งนี้มันดังไม่แรงหรอกพี่ว่าไหม ที่พี่หมุนดูอะ
ที่เสียงมันซ่อนอยู่ข้างในฟังไม่ค่อยออก
<laughs> ต้องวิ่งดูใช่ไหม
ต้องถอดออกมาดูถึงจะรู้
ไม่เป็นไรถ้าฝั่งนู้นนะแน่นอนก็คือว่ามันก็คงเงียบแล้วแหละอย่างที่พี่ว่าแหละไว้กินข้าว พาท่านท่านลอง ลองจวดดูนะครับ ถ้าวิ่งเนี่ย หกสิบแปดสิบเดี๋ยวก็รู้แล้วแหละ เออทำไมมันยังดังอยู่วะ ฝั่งไหนอีกเนาะจบไหมเนาะพี่น้องเอ้ยเนี่ย เนี่ย ดูหลักสูตรเท่าแก่เขาจะอัดนี่ยิงยิงออกนะครับ ยิงตัว ลูกปืนออก นะครับ ถ้าไม่หายนี่ก็น่าเป็นที่ยางเลยเนาะท่าน หายต้องหายสิใช่ไหม ไม่รู้พี่
ดังขนาดนี้
<laughs> เสียก็มาเสียเป็นคู่เลยเนาะเออเอา คันนี้เขามาทำอะไร เนี่ยคันนี้เขามาทำ แหลกแล้วเนี่ยเขาเรียก
เปลี่ยนแหลก
เปลี่ยนแหลกโอ้ยพี่นพเก็บไว้ให้หน่อยนะเนี่ย
เฮ้ย โอ้ยแหลกตัวนี้ไม่ดี
เอาเหรอ
พวกแหลกศูนย์แปดไซ
อ๋ออ๋อลืม
แหลกแหลกตัวนี้เฟืองเล็ก
เหรอ
ไปเร็ว
เปลี่ยนแหลก เอาติดเหมือนกันนั่นเนี่ย ปีสิบสี่สิบสี่ใช่ไหมพี่เนี่ย ฮะสิบสี่
ที่ทั้งแอร์ด้วย
เหรอ
เปลี่ยนตู้
โอ้ น่ะรถบ้านนะเนี่ย
ผมไม่ล้างเขา
อ๋อเขาไม่ล้างเปลี่ยนเลย
เขาเขาเปลี่ยนเลย
โอเคเงินมี จบ พี่ ตังครับ
ให้ผมมาแทนนี่เลยพี่
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดร้อยนะครับ แปดร้อยเนาะ
เออไปแล้ว
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไม่หายเข้ามาอีกข้างหนึ่งนะ <laughs> ขอบคุณครับ มานะครับเดี๋ยวไปลองดูครับว่ามัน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 จะหายไหม ไปลองดูนะครับแปดร้อยผมว่ามันไม่แพงนะท่านนะ แรกๆผมที่พูดให้ท่านฟังกันแล้วว่าจะไปเปลี่ยนยางที่นั่นมาต้อง เพราะว่าเท่าแก่แกบอกว่าถ้าเป็นอะไรถ้าไม่มั่นใจนะให้มาหาแกนะครับเราก็ต้องประมาณนั้นแหละครับ อย่าไปรู้มากนะครับรู้มากแล้วมันจะเสียมาก ดีนะที่ผมไม่ไปเปลี่ยนยางนะครับโอเคครับคลิปนี้นะ เอ่อยัง ข้อมูลนะครับติดต่อเฮียมานพนั่นแหละท่านท่านที่อยากสอบถามมาซ่อมรถกับแกนะครับก็โทรเข้ามาผมก็ได้นะครับ ว่า อู่แกอยู่ตรงไหนนะครับอยู่วิภาวดียี่สิบเจ็ดนะท่านนะแถวโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นั่นแหละท่านแถวศูนย์ราชการนะครับแต่ถ้าเป็นวิภาวดีก็จะเป็นวิภาวดียี่สิบเจ็ดนะครับ ก็เท่าแก่ก็ซ่อมแบบราคาย่อมเยานะครับน้ำมันเครื่องนะครับแต่ก่อนแกเปลี่ยนห้าร้อยนะครับแล้วก็ ตอนนี้ขึ้นนะเป็นห้าร้อยห้าสิบนะครับเพราะว่า น้ำมันเขาขึ้นเขาก็ต้องขึ้นตามนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ ตรงนั้นนะครับ ก็โอเคครับคลิปนี้ผมก็คงเอาไว้แค่นี้ครับ วันนี้มาในแนวซ่อมรถนะครับ วิ่งรถก็เอาง่ายๆยังไม่ได้ตังค์เลย ได้เงินสี่ร้อยวิ่งไปร้อยกิโล เติมน้ำมันไปสองร้อยเหลืออยู่ร้อยหนึ่งก็นั่นแหละ กินข้าวแล้วก็ เติมแก๊สสรุปแล้วยังศูนย์นะครับ วันนี้ยังศูนย์ โอเคครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ ขอกราบสวัสดีครับ